ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Pickup guitar โปร่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ บอกว่าเอ่ออยู่ในกีตาร์แบรนด์ดังๆ หลายๆ รุ่นนะครับ ตัวนี้ ก็มี preamp ในตัว นะครับผม มี preamp ในตัว ใช้งานง่ายเมนูไม่ได้ซ้ำซ้อนนะครับ เพื่อนๆก็แค่ ปรับแต่งเสียงนะครับผม อ่าถ้าเกิดกีตาร์เราใช้สายเส้นเล็กสายเส้นใหญ่บางทีโทนเสียงมันเบสเยอะไปแล้วก็เราต้องการลดเบสลด เพิ่มเสียงกลางหรือว่าเพิ่มเสียงแหลมลดเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อี คิว ให้เรานะครับ แล้วก็มี volume ปรับให้นะครับผม แล้วก็ มีที่ใส่ถ่านนะครับเป็นซ็อกเก็ต รุ่นนี้มันก็จะโค้งนะครับตามนี้ทีนี้วิธีการที่เพื่อนๆติดตั้งเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆดูแนวของกีตาร์นะครับ ตัวนี้มันจะโค้งเห็นไหมครับ แล้วก็มันจะมารับในช่วงนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็มาเทียบกับกีตาร์ก่อนนะครับ เทียบกับทรงกีตาร์เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ผมเอาเป็นอูคูเลเล่แล้วกันนะครับ เพื่อนๆเทียบอย่างเงี้ยครับ เวลาเทียบ นี่ครับ เทียบด้านข้างเข้าไปอย่างเงี้ย อ่า นี่ครับเห็นไหมครับ อ่า พอเราได้แนวเงี้ยนะครับ มันจะเสมอกัน แล้วเพื่อนๆก็จะ mark ไว้ว่าขอบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็มาติดให้เข้าตรงกลาง mark รูเจาะนะครับผม ตัวนี้เรื่องเรื่องเสียงก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเราจะเห็นและดังมาก นะครับ รุ่น เจ็ดห้าสี่ห้า อาร์ นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาคือเจาะเจาะตัวเดียว เจาะตัวนี้ครับ เจาะตัวนี้เสร็จก็คือเสร็จเลย ที่เหลือเราก็ใส่เจาะ jack output เพราะมันจะมีบางรุ่น ภาค ภาคตัวนี้จะอยู่ตรงนี้แล้วแบตจะอยู่ด้านด้านนี้ เราก็ต้องเจาะสำหรับแบตอยู่ด้านท้ายนะครับ แต่รุ่นนี้เราเจาะตัวเดียว ตรงนี้เราก็เจาะ output ได้เลย ติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็ มีปิกอัพ ปิกอัพตัวนี้เราก็เอาไว้ใต้ตัว saddle ตัวเก่าของกีตาร์นะครับผม ตัวนี้ก็จะติดเทปกาวไว้ล็อกสายของปิกอัพเพื่อไม่ให้ล่อขึ้นมานะครับ ไม่ให้เห็น นะครับ ส่วนปิกอัพก็มาเสียบที่รูนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อนนะครับเพื่อนๆ ปิกอัพก็เสียบตรงนี้ ตรงนี้เราก็ไปแทน เป็นเรื่องของงานติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิป YouTube สอนติดตั้งให้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ